สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผูกบัญชีธนาคารนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับที่ทำธุรกิจ Warrenslove นะครับแล้วเริ่มได้รับคอมมิชชั่นนะครับ สมาชิกเนี่ยจะต้องเข้ามาผูกบัญชีธนาคารในระบบด้วยนะครับ เพื่อเป็นการรับคอมมิชชั่นนะครับ และก็ต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับสองขั้นตอนนี้นะครับจะต้องทำให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งยืนยันตัวตนและผูกบัญชีธนาคารนะครับ ส่วนในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการผูกบัญชีธนาคารนะครับ เมื่อท่านนะครับล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับ ให้เลือกของฉันนะครับ ที่มีรูปหัวคนสีส้มๆด้านล่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือกที่ผูกบัญชีธนาคารนะครับ กดเข้าไปครับ ท่านเนี่ยจะเห็นนะครับ การผูกบัญชีธนาคารนะครับ เป็นบุคคลกับนิติบุคคลนะครับ จากนั้นนะครับตรง My เนี่ยให้เลือกนะครับเป็นประเทศที่เราอยู่นะครับ เราก็ต้องเลือกเป็น ที เอช นะครับ Thailand นะครับ จากนั้นเนี่ยสมาชิกเนี่ยก็กรอกข้อมูลนะครับ ของท่านเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งข้อมูลในที่นี้นะครับจะต้องเป็นข้อมูลที่ท่านให้ไว้กับทางธนาคารนะครับ อย่างเช่น ชื่อผู้รับเงินเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษของท่านนะครับ ที่ให้ไว้กับธนาคารนะครับ แนะนำให้ตรงนะครับ และถูกต้องนะครับนะฮะทั้งชื่อนามสกุลเลยนะครับ ส่วนชื่อภาษาจีนเนี่ยนะครับ ชื่อผู้รับเงินภาษาจีนอันนี้ไม่บังคับนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ส่วน Swift Code เนี่ยนะครับ ท่านเนี่ยสามารถไป search Swift Code ของแต่ละธนาคารเนี่ยใน Google ได้เลย อย่างเช่น ผมแนะนำนะครับ อาจจะใช้ธนาคารกรุงเทพนะครับ ท่านก็ไป search ใน Google ว่า Swift Code ธนาคารกรุงเทพนะครับ Google ก็จะโชว์ขึ้นมาเลยว่าเลข Swift Code ของธนาคารกรุงเทพคือเลขอะไรนะครับ เราก็เอานะครับมาใส่นะครับ มันจะเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขผสมกันนะครับ ก็เอามาใส่นะครับ ส่วนตรงค่าเงินเนี่ยในระบบเนี่ยครับ มันมีให้เลือกเท่านี้นะครับ เราก็เลือกเป็น ยู เอส ดี ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราให้ไว้กับธนาคารนะครับ ข้อมูลที่อยู่นะครับ เมืองรัฐนะครับ แล้วก็ที่อยู่โดยละเอียดเนี่ยนะครับ รหัสไปรษณีย์ อันนี้เป็นข้อมูลที่อยู่นะครับของธนาคารนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลที่อยู่เนี่ยนะครับของธนาคารไปได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยในส่วนนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใส่ข้อมูลเนี่ยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับทั้งหมดนะครับ ข้อมูลที่อยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยนะครับเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยในสาขาไหน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยท่านเนี่ยเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพในสาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ ท่านก็ต้องเอาข้อมูลนะครับที่อยู่นะครับของสาขาที่ท่านเปิดเนี่ยนะครับหรือเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เนี่ยนะครับมาใส่นะครับ ในระบบนะครับ ส่วนนะครับชื่อธนาคารนะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อธนาคารเต็มเลย อย่างเช่นถ้าเราใช้นะครับธนาคารกรุงเทพนะครับ เราก็ใส่ Bangkok Bank นะครับ อันนี้นะครับแนะนำนะครับให้พิมพ์เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับชื่อธนาคารนะครับสำหรับข้อมูลที่อยู่นะครับ ผมย้ำเพิ่มเติมนะครับแนะนำนะครับให้ใส่ข้อมูลที่อยู่นะครับของธนาคารที่ท่านนะครับไปเปิดนะครับตัวเล่มบัญชีนะครับ สาขาใดที่ท่านไปเปิดเนี่ยก็ใส่ข้อมูลของสาขานั้นไปเลยนะครับนะฮะโอเค จากนั้นเนี่ยเมื่อท่านใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ท่านเนี่ยนะครับทำการผูกนะครับบัญชีธนาคารนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ